โอเคนะครับก็มาถึงคู่สุดท้ายในเส้นปกตินะฮะของรอบแรกก็จะเป็นคุณก้องกับคุณบูมนั่นเองครับ ตบมืออยู่คนเดียวนะฮะคุณก้องก็จะ
ตบมือเสียงไม่เข้าฮะ
เสียง
ของผมเสียงไม่เข้า
พอใจไหม ก็คือคุณก้องนะเขาเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงใน Brawlhalla ระดับต้นๆนะของช่อง นะครับ แล้วก็คุณบูมนะหนุ่มร้อนไฟแรง นะ อากาศเมืองไทยมันร้อนก็เข้าใจได้แล้วโอเคครับมาตัดมาเกมเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับ
เข้าใจได้
นั้นเริ่มด้วยการเลือกตัวได้เลยครับ คุณบูมยังไม่เลือกตัวนะครับคุณบูม โอเคครับทั้งสองได้เลือกตัวแล้วครับเปิดด่านเลยครับ โอเคครับดูเหมือนว่าที่จะสู้ได้เป็นเกตฮอลนะครับคุณก้อง
ว้าว
ซึ่งเป็นสถานที่ที่
แบบนี้ดี
มีที่ให้จุกอยู่นะ ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับทั้งสองหรือว่าเสียประโยชน์ทั้งคู่นะนั่นเองครับ
ศึกระหว่างเอเลี่ยนกับแวมไพร์นะ
ใช่ครับ ก็น่าจะเป็น Predator พระแบบพายนะ
เออว้า
โอ้อะไรครับเนี่ย โอเคครับตอนนี้คุณก้องนี่โจมตีใส่คุณบูมไม่หยุดเลยฮะ เลือดนี่ถือว่าสูสีกันอยู่นะฮะแต่คุณก้องจะเป็นฝั่งได้เปรียบมากกว่านะครับผม โอเคครับจังหวะนี้ก็คือคุณ บูมนี่ โดนคุณก้องนี่ต่อยไม่เลี้ยงเลยครับ นวดครับ ถ้าเป็นแป้งนี่ขึ้นฟูแล้วครับเนี่ย
นับว่ายีทนี่มีความสุขอะ
ใช่ครับสุกแล้ว เสาร์ด้วยครับ
อาทิตย์ด้วยอะไรครับ
จันทร์ด้วยอะไรครับเรากลับมาที่เกมดีกว่าครับโอเคครับตอนนี้ก็เป็นการต่อสู้ที่คุณบูมถือว่าเสียเปรียบมากครับเพราะคุณก้องนี่ก็เป็นระดับตัวท็อปของ
ภาคต่อดีกว่า
ช่องเหมือนกันนะ แบบฝีมือก็ไม่ธรรมดาเลยเองครับ
แบบเบอร์ตองเลยครับผม
ไม่ใช่ครับคำแปลกๆนะครับ รหัส XL ครับ
อืม
โอเคครับ
เลขสามตัวเน้น
อะไรครับนี่ <laughs> โอเคครับ ก็กลับที่การต่อสู้นะตอนนี้คุณบูมได้เสีย life ไปแล้วนะครับเนื่องจากการโจมตีอย่างต่อเนื่องของผู้ตัดสินนะ ขอเรียกว่าผู้ตัดสินนะอาจจะเรียกสลับกันบ้างนะคุณก้องคุณผู้ตัดสินนะคนนี้นะต้องขออภัยเลยนะ ตอนนี้คุณบูมนี่ ดูเหมือนจะเสียเปรียบมากเลยนะครับเพราะคุณผู้ตัดสินนี่เขาก็ของจริงนะ โอเคครับ ตอนนี้นี่โดนกดไล่ต้อนอย่างต่อเนื่องครับ ถือว่าสูสีกันมากครับใช่ไหมครับคุณก้อง ตอนนี้ก็ถือว่า ตรึงครับตรึง ตาตึงใจมาก
ๆตึงมากนะอันนี้เกมนี้
ใช่ครับเกมนี้ตึงมากนะเพราะเนื่องจากคุณบูมนอกจากเขาจะมีความสามารถในการต่อสู้ระดับหนึ่งแล้วเขายังมีความสามารถการหลบหลีกที่ค่อนข้างสูงนะ โอ้โหจะไปสมัครรายการแล้วไปแข่งแรปด้วยว่าไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคครับจังหวะนี้ก็ คุณบูมก็กระโดดไปกระโดดมาแล้วดูเหมือนว่าเกทอนที่เป็นตัวเลือกที่ดีนะสำหรับเขานะครับ
สายโจ๊กนี่ชอบเลย
สายโยกนี่รักเลยรักเลย ครับตอนนี้คุณบูมเสียไปอีกแล้วนึงครับซึ่งทำให้เสียเปรียบมากเลยครับ ทำให้คุณบูมอาจจะต้องไปอยู่สายล่างนะ ก็เป็นได้นะครับผม
ใช่ แต่นี่เพิ่งเกมแรกนะ
ใช่ครับก็ยังตัดสินไม่ได้นะครับ และอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับใน Brawlhalla ครับผม ตอนนี้ครับคุณบูมนี่โดนคุณก้องนะแต่ตอนนี้คุณบูมเริ่มสวนคุณก้องได้แล้วนะ แต่ก็ยากที่จะทำสกอร์แล้ว โอเคครับผม คุณบูมนี่ต่อสู้อย่างดุเดือดเลือดพล่านครับ
คุณก้องจะเสียเลือดหรือเปล่าฮะเสียหนึ่งชีวิตหรือเปล่า
ทำงานแบบ ก็น่าจะยากนะครับ เพราะพวกเขาทั้งสองนี่ก็ดูเชิงกันไปดูเชิงกันมานะตอนนี้คุณก้องได้สกอร์สุดท้ายของคุณบูมไปทำให้
โอ้
จบไปที่ได้ตังค์ครับไม่ใช่จบไปที่3-0เลยนะครับเนี่ย
อืม
โอเคครับผม โอเคครับก็อยู่ในเกมที่2แล้วนะครับสำหรับคู่นี้นะก็ จะเชิญเลือกตัวได้เลยครับ ส่วนคุณก้องหยิบมาเป็นส่วนของฮาโตรินะครับ ส่วนคุณ คุณบูมหยิบมาเป็นโอไลออนนะครับซึ่งเขาน่าจะเล่นได้ดีระดับหนึ่งนะ โอเคครับไปดูการแข่งกันต่อเลยดีกว่านะครับทุกท่าน โอเคครับ การต่อสู้ที่จะสูสีแค่ไหนก็ต้องไปดูกันเลยนะครับเนี่ย แต่ถ้ารอบนี้คุณบูมพลาดนี่คือคุณบูมจะไม่มีโอกาสได้ไปเห็นแสงบนสายปกติแล้วนะครับ ขออภัยนะฮะเสียงแปลกๆนะครับผมโอเคครับตอนนี้คุณบูมนี่โดนคุณก้องคอมโบยับครับเหมือนจะ Zero to Death นะฮะแต่ไม่สำเร็จครับ คุณบูมนี่
เราว่าเสียเลือดไปเจ็บตักฮะ
ใช่ครับผมคุณบูมก็พยายาม Zero to Death กลับหรือไม่ครับแต่ว่าตอนนี้คุณก้องนี่ถือว่าได้เปรียบไปเยอะนะ
โอ้
เพราะ
เจ็บหนักครับเจ็บหนัก
หนึ่ง เจ็บหนักมากครับ
โอ้ดูครับเหลือหนึ่งชีวิตแล้ว
นอกจากคุณก้องเขาจะเก่งเรื่อง spear แล้วเขายังเก่งเรื่องดาบด้วย ก็ถือว่าเป็นคนที่ครบเครื่องเหมือนกันนะครับ แล้วของทั้งหมดที่ว่าก็อยู่ในฮัตโตริตัวนี้แล้วนะครับผม
โอ้นับว่าฟูมาก
ใช่ครับผมคุณบูมไม่ตกไปอย่างง่ายๆครับ
อู้หู เหมือนจะง่วงนะ
เหมือนจะง่วงนะหรือไม่ก็ขาเป็นตะคริวครับบีบไม่ทัน
น่าจะเมื่อกี้ว่ายน้ำอยู่แล้ว ขายไปตะคริว
ใช่ครับ ขาเป็นตะคริวแล้วโอ้โหคุณก้องนี่หัวใจสั่นระรัวใส่ครับคุณบูมตายไป้แล้วครับโอ้โหเกมนี้เร็วมากครับภายใน2วิเท่านั้นครับผม
โอ ยังไม่ถึง1 นาทีอะ
ช่างเป็นอะไรที่รวดเร็วมากเลยครับโอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับคู่นี้นะคู่สุดท้ายของกรุ๊ป C นะครับโอเคครับตัดไปดูที่คู่ต่อไป